อาสึกะลมเก่งขนาดไหน หลายคนเข้ามาถามผมใน live stream วันนี้ผมจะมา mini review สำหรับอาสึกะลมหรืออาสึกะ Wille หรืออาสึกะบอร์ดแล้วแต่เพื่อนๆจะเรียกกันนะครับก่อนอื่นต้องเข้าใจเรื่องตู้กาชา collab กันก่อนนะครับผมตู้ collab สำหรับนิกเกะเนี่ยจะเป็นตู้ที่ไม่มีการ rerun กลับมาอีกแล้วนะครับถ้าสมมุติว่าอนิเมะหรือว่าเกมเรื่องนั้นเนี่ยเขาไม่ได้กลับมา collab ด้วยกันอีกรอบเหมือนกับเอวาเกเลียนในครั้งนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครที่พลาดแล้วก็จะพลาดเลยนะครับผมใช้คำนี้แล้วกันนะโดย 90% ของทุกๆเกมเป็นแบบนั้นนะครับเพราะว่าต้องซื้อลิขสิทธิ์นะเพราะฉะนั้นแล้วเปิดได้ก็เปิดครับเก็บไว้แค่1ตัวก็เพียงพอแล้วสำหรับใครที่ชอบถามว่าควรจะเปิดดีไหมผมแนะนำว่าให้เปิดนะครับโอเคต่อมามาพูดถึงเรื่องว่าทำไมควรจะต้องเปิดกันบ้างนะครับต้องยอมรับเลยว่าเกมนิเกะเปิดมาเกือบจะ2ปีครึ่งแล้วนะครับผมแต่เกมไม่ค่อยจะมีตัวละคร role DPS ธาตุลมซึ่งในปัจจุบันตอนนี้ถ้ามองตัวเบอร์ 3 ที่ใช้งานได้จริงๆนะใช้งานได้จริงๆจะมีด้วยกันอยู่แค่4ตัวรวมอาสึกะลมนั่นก็คือสกาดัม top meta ซากุระตัว limited อาสึกะลมและมานานะครับผมเห็นไหมครับว่า2ตัวเนี่ย1ตัวเป็น Pilgrim 1ตัวเป็น limited เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่มีอาสึกะลมในปัจจุบันตอนนี้แล้วคุณต้องไปนั่งรอ DPS ลมในอนาคตข้างหน้าบอกเลยครับว่าแห้งครับผมสำหรับใครที่ชอบเล่นคอนเทนต์ตีบอสแต่ถ้าคุณไม่ชอบคุณเล่นสายชิวๆคุณจะข้ามก็ได้นะอันนี้คุณต้องประเมินตัวเองว่าชอบเล่นคอนเทนต์แบบไหนนะครับโอเคทีนี้มาพูดถึงเรื่องว่าแล้วเขาเก่งไหมสำหรับตัวละคร collab ในครั้งนี้เพราะว่าอาสึกะไฟทำไว้ดีเหลือเกินต้องบอกเลยว่าหลังจากที่ test มาแล้วอย่างมากพอสมควรใช้คำนี้แล้วกันนะผมจะสรุปให้ฟังว่าอาสึกะลมเทียบเท่ากับสกาเลตเงาดำพิฆาตถ้าสมมุติว่าเราอยู่ในเงื่อนไขของดาวเท่ากันของเท่ากันและมีคู่เหมือนกันหรือไม่มีคู่เหมือนกันนะครับผมหลายคนฟังแล้วอาจจะงงอ่ะเดี๋ยวผมจะบอกว่ามีคู่คืออะไรนะครับผมสกาเลตเงาดำพิฆาตเนี่ยหลายคนที่เล่นเกมนิเกะเนี่ยก็จะรู้อยู่แล้วนะครับว่าตัวละครตัวนี้เป็น DPS 3S นะครับผมเป็นตัวละคร Pilgrim เปรียบได้กับแสงมืดเกมอื่นๆซึ่งเล่นตัวเดียวก็ได้แต่เราไม่เล่นตัวเดียวครับเขาจะมีคู่ที่เกมเนี่ยทำการคัดสรรมาอย่างดีนะครับ2คู่ซึ่งก็จะเป็นตัว meta ที่แบบว่าติด top tier อย่างเช่นอลิสซึ่งอันนี้ก็คือทีมโอซาคุเลยหรือจะเป็นตัวใหม่ล่าสุดอย่างมานานะครับที่มีความสามารถที่จะทำให้สกาเลตเงาดำพิฆาตเนี่ยสามารถโจมตีใน Rotation Full Burst ของตัวเองได้มากยิ่งขึ้น damage ก็จะเยอะมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นแล้วถ้ามีคู่ก็จะเก่งมากขึ้นในขณะที่อาสึกะเนี่ยก็ถูกออกแบบมาคล้ายๆกับสกาเลตเงาดำพิฆาตเลยนะครับโดยที่คล้ายกันตรงไหนคล้ายกันตรงที่ว่า เล่นตัวเดียวก็ได้นะครับ หลังจากที่อ่าน skill เนี่ยหลายคนกังวลนะว่าต้องเล่นเป็นคู่ ผม test มาให้แล้วครับ เล่นตัวเดียวได้ครับเพื่อนๆ เพียงแต่ว่าถ้าคุณมีเรย์ลมซึ่งยังไม่เข้าเกมในปัจจุบันตอนนี้ เขาจะสามารถทำ DPS ได้ดีมากยิ่งขึ้น ง่ายๆก็คือถ้าเพื่อนๆมีเรย์ลมที่เปรียบเสมือนกับสกาดำเล่นกับอลิสเนี่ยอาสึกะก็จะรีด damage ได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ หลายคนก็อาจจะบอกว่า เฮ้ยพี่พูดเปล่าๆ มันไม่น่าเชื่อนะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะเอาอาสึกะเนี่ยที่ไม่มีคู่ไปเทียบกับสกาดำที่ไม่มีคู่นะครับ และผมจะให้ดูดาวกับของของทั้ง 2 ตัวละครนี้นะครับ อาสึกะผมคอ1นะครับ ในขณะที่สกาเลตเงาดำพิฆาตผมคอ5 โดยที่ตัวละครอาสึกะของผมเนี่ยยังไม่ได้ใส่ของรักนะครับผมทำไมไม่ใส่ของรักครับ ไม่มีของใส่ครับผม รวมไปถึง skill ก็ยังทำไม่เสร็จอีกนะครับ ตัวละครตัวนี้เต็ม potential ของเขาคือ 10 10 10 นะครับ แต่ว่าผมมีใบ skill up ได้แค่ 10 7 7 นะครับ ในขณะที่สกาเลตเงาดำพิฆาตเนี่ยของรักขาด 15 อุปกรณ์ตี 5550 และ skill up มาแบบเต็มแล้วนะครับ ก็คือ 10 70 ไม่มีเก่งกว่านี้ ซึ่งเดี๋ยวผมจะให้ดู OL ของสกาเลตเงาดำพิฆาตด้วยนะสกาเลตเงาดำพิฆาตของผมเนี่ยมีชนะทางธาตุอยู่ที่ 84% แม็กกระสุนมีนะครับผมและมี Attack สูงด้วยอยู่ที่เกือบ 32%เลย แต่ charge speed คือไม่ถึงเกณฑ์ลุ้นฟัน 19 นัดนะครับผม โอเคไม่เป็นไร ให้ดูแค่ 2 อย่างนี้ก็พอก็คือชนะทางธาตุ 84 และ Attack 31 ในขณะที่อาสึกะของผมเนี่ยทำของยังไม่เสร็จนะ แล้วก็ OL up มาแค่ 412 ชนะทางธาตุน้อยกว่านะครับ อยู่ที่ 76 Attack ก็ทรงๆ ใกล้เคียงกัน 26 นะครับ ส่วนอาสึกะเนี่ยจะต้องมีแม็กกระสุนนะ ซึ่งผมยังทำแม็กกระสุนไม่เสร็จนะครับ ควรจะมีสัก 150%ตีกลมๆ ก็คือ 750 นัดนะครับผม โดยที่ผมจะเอาทั้งคู่เนี่ยไป test ใน condition เดียวกันนะครับสำหรับบอสแพ้ธาตุลม แล้วก็ใช้ตัว sup meta อย่างคลาวแล้วก็เฮมนะครับ เบอร์หนึ่งเราจะใช้เป็นราพีนะครับผม โอเค ทีนี้เดี๋ยวผมจะมาอธิบายเรื่อง rotation นิดหนึ่งนะครับผมว่าทำไมอาสึกะเนี่ยควรจะมีแม็กกระสุน 750 นะ เพราะว่าเมื่อกี้เห็นไหมครับผม ในขณะที่อาสึกะเข้า full burst เนี่ย เพื่อนๆไม่ควรจะให้อาสึกะ reload กระสุนนะครับ เพราะว่าจะเสียในเรื่องของการแปะ debuff damage taken นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วกระสุน 600 ที่ผมทำมาเนี่ย แม็กกระสุนมันไม่เพียงพอครับ จะต้องทำเพิ่มอีกสักนิดหนึ่งนะครับ หลังจากที่ผมทดลองนะ เพราะฉะนั้นแล้วอาจจะต้องเล่นคุมมือแล้วก็บังคับ reload ก่อนนะครับผมเพื่อให้ rotation 4อ่ะอันนี้ผมบังคับ reload ก่อนนะอ่ะแล้วก็กด burst อาสึกะนะครับผมเห็นไหมครับว่าถ้าผมบังคับ reload ก่อนเนี่ยสำหรับกระสุนแค่ 600 นะ ผมจะยิงอาสึกะเนี่ยได้เต็ม full burst นะครับผมอ่ะเพราะฉะนั้นผมจะเล่นทรงประมาณนี้นะครับผม ทีนี้เรามาดูว่าจบ 3 นาทีแล้วเนี่ยบอสเปิดแกนตลอดเวลาและบอสเป็นธาตุเหล็กแพ้ธาตุลม damage ที่อาสึกะไม่มีคู่กับสกาดำไม่มีคู่ damage เท่าไหร่นะครับผม ผลปรากฏว่าอาสึกะลมทำ damage ไป 4,120 ตี 4,001 ก็ได้นะครับ ในขณะที่สกาเลตเงาดำพิฆาตที่ทำ skill ออกมาเสร็จหมดแล้วนะครับผม damage อยู่ที่ 4,700 ก็เยอะอยู่ดีนะ ก็ถือว่าสกาเลตเงาดำพิฆาตชนะใช่ไหมครับผม ทีนี้ต้องมาถามเพื่อนๆแล้วว่า damage ห่างกันประมาณ 600 เนี่ย ถือว่าอาสึกะลมเก่งหรือเปล่า เพื่อนๆต้องลองไปคิดดู คุณดูค่าพลังเลยนะครับ 203,000 กับ 301,000 นี่คือห่างกันคนละโยชน์เลยนะครับผม แต่ damage ใกล้เคียงกันพอสมควรเลยนะ diff กันอยู่ประมาณ 15-20% นะครับผม ของยังทำไม่เสร็จ OL ยังทำไม่เสร็จ ดาวไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องตอบตัวเองก่อนว่าคุณเล่น content ตีบอสไหม หรือว่าคุณอยากจะได้ตัวละคร DPS ธาตุลมที่ตึงพอๆกับสกาเลตเงาดำพิฆาตไหม ถ้าคุณเป็นผู้เล่นสาย casual แล้วก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องการเก็บตัวละคร collab คุณก็สามารถข้ามตัวละครตัวนี้ได้ แต่ถ้าคุณเป็นคนที่เล่น content end game อาสึกะลมเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องตรงนั้นของเพื่อนๆได้ เพราะว่ามันจะกลายเป็น 2 ทีมใหญ่สำหรับ DPS ธาตุลม ซึ่งมีน้อยเหลือเกินในเกมในปัจจุบันตอนนี้นะครับ ส่วนการปั้นอาสึกะลมเนี่ยผมจะทำหลังจากที่เรย์ลมเข้าตู้ เพราะว่าจะได้รีวิวพร้อมกันไปเลยนะครับ เพราะตัวละครมันเล่นคู่กันเนาะจะได้เห็นประสิทธิภาพสูงสุดของทั้ง 2 ตัวละครนี้เมื่อเล่นคู่กันนะครับผม ถ้าคลิปวันนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับโจดันโจด้วยนะครับ คลิปวันนี้ผมต้องขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ